إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. يا أيها الذين آمنوا يا أيها, يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد ألا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل وكل بدعة ضلالة وعليكم بالجماعة ومن شذ شذ في النار. พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านครับ เราได้ยินได้ฟังบ่อยมากนะครับว่า เราต้องยึดกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ มีการเรียกร้องมีการเชิญชวนมีการรณรงค์ มีการให้หลักการให้เหตุผล มากมายเพื่อที่จะได้ยึดนะสิ่งสองประการนี้ สิ่งนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิดการเรียกร้องให้ยึดกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพียงแต่ว่า สิ่งที่ควรจะต้อง อธิบายขยายความให้เพิ่มเติมออกไปนั่นก็หมายถึงยึดแบบไหน ก็ต้องอธิบาย ยึดแบบ แบบเราแบบคนในยุคหลังหรือแบบคนในยุคแรก ยึดแบบกลุ่มที่หลงผิดหรือยึดแบบ อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ นี่คือเป็นส่วนขยายหรือเป็นส่วนเพิ่มเติม ที่จะต้องชี้แจง เพราะอย่าลืมว่า ทั้งอัลลอฮฺตะอาลานะที่กล่าวไว้ในอัลกุรอานแล้วก็ทั้งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น แม้ว่าได้บอกให้เรายึดกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์แต่ก็มีการสั่งให้เรา ยึดแนวทางด้วย ในกุรอานพูดอยู่เสมอนะ ที่ยึดโยงอยู่กับเรื่องของการ กล่าวถึงแนวทางของคนรุ่นแรก หมายถึงบรรดาเหล่าซอฮาบะห์ ศิษย์ซอฮาบะห์ และลูกศิษย์ซอฮาบะห์ ในหลายๆโองการนะครับ กล่าวไว้ลักษณะ ทางตรงและทางอ้อมวะอิซากีละละฮุมอามินูกะมาอามานันนัส ไอ้คนที่มัน ไม่จริงใจต่ออิสลามเข้ารับอิสลามแบบ นิฟากแบบไม่ ไม่อิหม่านอย่างแท้จริงเนี่ย เมื่อพวกเขาถูกเชื้อเชิญให้อิหม่านเมื่อคนทั้งหลาย พี่น้องเข้าใจอายะนี้ยังไง บรรดาอุลามะเขาบอกว่าคำว่าคนทั้งหลายในที่นี้ก็หมายถึงบรรดา ซอฮาบะห์ ก็แปลว่าอัลลอฮ์รับรองแนวทางการอิหม่านและการศรัทธาแบบ แบบซอฮาบะห์ เพราะว่าทุกคนอ้างหมดละอ้างกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์แต่เวลาเอาไปปฏิบัติเวลาเอาไปใช้ ก็มักจะ เข้าใจกันเอาเอง ตีความกันเอาเอง แปลกันเอาเองมันก็เลยเกิดเป็นปมปัญหามาแต่ในอดีต อัลลอฮฺตะอาลากล่าวถึงว่าคนที่เดิน ออกนอกแนวทาง ของบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายอัลลอฮฺจะให้เขาผินไปตามที่เขาประสงค์ ว่ามัยยะตะบิ ฆอยรซะบีลิลมุมินีนนุวัลลิมาตะวัลละ ใครที่จำเริญหรือเดิน ออกนอกแนวทาง ของบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนั่นหมายถึงแนวทางของบรรพชน อันนี้ก็เป็นตัวบทที่มีอยู่เยอะแยะมากมายก่ายกองในอัลกุรอาน อัลลอฮ์ก็จะปล่อยให้เขาหลงไปตามทางที่เขาปรารถนา นี่คือตัวบทนบีเองก็บอกว่าอะลัยกุมบิซุนนะตีวะซุนนะติคุลฟาอิรรอชิดีน อัลมะฮดียีนให้ยึดอะไร แนวทางนบีซุนนะห์นบีและแนวทางของ ของคุลฟารอชิดีน แล้วนบีก็ยังมาตอกย้ำอีกบอกว่า ประชาชาติจะแตกออกไปเจ็ดสิบสามกลุ่ม ทุกกลุ่มเนี่ยไปผิดทางก็ลงนรกอ่ะ แต่กลุ่มที่มาถูกทางก็คือวันนะญิยะตุมินฮาวะฮิดะ ก็มีเพียงกลุ่มเดียวที่จะถูกทาง แล้วเฉลยไปด้วยว่ากลุ่มไหนมาอานะอะลัยฮิวะอัศฮาบี ก็คือสิ่งที่ฉัน ยึดมั่นถือมั่นดำรงมั่นอยู่และเหล่าสาวกของฉัน ยึดมั่นอยู่เพราะนั้น บวกกับหะดีษที่บอกว่าค็อยรุลกุรูนกรณี ไม่ได้แปลว่าในยุคนบีไม่มีคนร้ายคนเลวไอ้ที่มาศรัทธาก็เยอะเกิดสงครามกันก็บ่อยครั้ง พอยุคมะดีนะห์ก็มีมุนาฟิกใช่ไหม เพราะนั้นค็อยรุลกุรูนกรณีไอ้ที่บอกว่ายุคที่ดีที่สุดคือยุคของฉัน ก็คือคนที่เรียกว่าเป็นญะมาอะห์หรือคนหมู่มากในยุคนั้น ไอ้คนไม่ดีเป็นคนส่วนน้อย ซุมมัลลซีนะยะลูนะฮุม ถัดมาก็อีกยุคหนึ่งซุมมัลลซีนะ ยะลูนะฮุม แปลว่ายุคนบียุคซอฮาบะห์ยุคเดียวกัน ยุคลูกศิษย์ซอฮาบะห์และยุคของลูกศิษย์ของลูกศิษย์ซอฮาบะห์ ยังไม่พอในกุรอานบอกว่า คนทั้งมุฮัจิรีนและอันซอร อัลลอฮ์บอกว่าไงรอฎิยัลลอฮุอันฮุม วะรอดูอัน อัลลอฮ์พอใจและเขาก็พอใจอัลลอฮ์ แล้วถามว่ายุคถัดจากนั้นไปเนี่ยบอกไหมวัลลซีนะตะบะอูฮุมบิอิห์ซานและคนที่ดำเนินตาม ทั้งมุฮัจิรีนและอันซอรอยู่ในความหมายว่าอัลลอฮ์พึงพอใจเพราะนั้นเราตามใคร นี่แหละที่ว่าทำไมต้องพูดว่าสลัฟสลัฟสลัฟ กิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์แล้วก็มีคำว่าสลัฟกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์มีคำว่าสลัฟเพราะทุกวันนี้เนี่ย แปลว่ามีการรับอิสลามแบบตัดยอดไม่ต่อยอด เอาแค่กิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ซอฮาบะห์โละทิ้งไปตาบีอินโละทิ้งไป ตาบีอินตาบีอินไม่ต้องไปสนใจ เราก็มีตัวบทเรามีหลักฐาน ที่ และหลงทางไปแล้ว บรรดากลุ่มชนที่เรียกว่าฮารูริยะห์ พี่น้องอาจจะไม่คุ้นหู ถ้าบอกว่าคอวาริจอ๋อเคยได้ยิน อันเดียวกัน พวกนี้เถียงลูกศิษย์นบี เรื่องการเข้าใจกุรอาน พวกนี้ยกกุรอานเลย บอกว่าทั้งฝ่ายอาลีและมุอาวิยะห์ ที่เกิดเหตุเข้าใจผิดกัน ไม่เอาตัวบทไม่เอาหลักฐานไม่เอากุรอานมาตัดสิน เพราะฉะนั้นทั้งคู่ผิดแล้วใครถูกพวกฉันนี่ถูก ถามว่าพวกเองเคยเจอนบีไหมไม่เคยเรียนกุรอานจากนบีไหมไม่ อ้างว่าอะไรอินิลฮุกอิลลาลิลลาห์ กุรอานบอกฮุกกลมของใครไม่ได้ต้องจากของอัลลอฮ์เท่านั้นแล้ววันนี้เนี่ยทั้งคู่ ทั้งฝ่ายท่านมุอาลีและท่านมุอาวิยะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมอัจมะอีนไปตั้งกรรมการขึ้นมาตัดสินกรรมการไม่ใช่กุรอาน กรรมการคือคน เอาคนมาตัดสินเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์กล่าวไว้ในกุรอานชัดเจน มันลัมยะกุมบิมาอันซะลัลลอฮ์ฟะอูลาอิกะฟะอูลาอิกะฮุมุลกาฟิรูน ชัดหมดเลยแต่นั่นแหละผิด อิบนุอับบาสบอกพวกเองไม่ได้เรียน พวกเองมันคิดเอาเอง ฉันน่ะเรียนมาจากนบี คำว่ากูโฟรในกุรอานแต่ละที่แต่ละที่มีความหมายเฉพาะเฉพาะเฉพาะไม่ใช่เองตีรวบอย่างนี้ เห็นไหม ลูกศิษย์นบีก็ว่าอย่างนี้นี่ถ้าเกิดว่าไม่กลับไปดูซอฮาบะห์เราจะเข้าใจถูกไหมในแต่ละอายะห์ พี่น้องครับ มาดูตัวบท <coughs> ท่านนบีบอกไง ในหะดีษของอิหม่ามมุสลิมชัดเจนเลยนบีบอกว่าลาทักตุบูอันนี ไอ้คำพูดฉันน่ะที่ฉันบอกอะไรไปอย่าเพิ่งจดอย่าเพิ่งจดอย่าไปจดนะ ฆอยรัลกุรอาน อันนี้ช่วงต้นๆของวะฮี ยกเว้นกุรอานกุรอานต้องจด กะตบะอันนีฆอยรัลกุรอานฟันยัม ฮูฮู วะ ถ้าจดเกินจากกุรอานแล้วให้ลบทิ้งไปเลย แต่ถ้าจำแล้วเอาบอกบอกต่ออันนี้ฮัดดิษ เพราะนั้นเราถึงว่าคนที่จำหะดีษแล้วบอกต่อเป็นรุ่นรุ่นรุ่นมุฮัดดิษ แต่ถามว่าเขา เอาต่อไปตลอดชีวิตท่านไม่ไม่ ในช่วงหลังเมื่อกุรอานค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วเนี่ยนบีก็เลยบอกว่าอุกทุบู อุกทุบู จดเถอะหะดีษ แต่พี่น้องรู้ไหมมีสิ่งหนึ่งเขาไม่จดกันเลย ไอการจดน่ะมาจดเอาช่วงปลายยุคของตาบีอีนแล้วหมดยุคตาบีอีนมีการจดนั่นคือความเข้าใจ ตกลงว่าตัวบทกุรอานได้จากนบีไหมแน่นอนครบถ้วนสมบูรณ์มุตวาติร หะดีษนบีช่วงแรกไม่ได้จดช่วงหลังมีการบันทึกในยุคซอฮาบะห์เลยในยุคนบีเลย ก็มีการจดบันทึกแต่มีอยู่สิ่งหนึ่ง ที่เขาไม่ได้จดกันเลยเขาใช้การจำแล้ว ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่น ท่านอับดุลเราะห์มานอัสซุลามีบอกว่าเราซอฮาบะห์นี่เรียนกุรอานจากนบีเนี่ยทีละสิบอายะห์ ถามว่ากุรอานเป็นภาษาอาหรับซอฮาบะห์เป็นภาษาอาหรับแล้วจะไปเรียนอะไรอีกถาม อ่านภาษาอาหรับก็เข้าใจแล้วจริงไหม แต่ ได้รับการถ่ายทอดจากท่านรอซูลุลลอฮ์แล้วผมถามคำหนึ่งไอ้ความเข้าใจอันเนี้ย ซอฮาบะห์ได้มาจากนบี แล้วเขาส่งต่อให้ใคร ส่งต่อให้ลูกศิษย์ครับ และส่งต่อแบบไหนไม่ใช่แบบบันทึก ต่อยอดปากต่อปากต่อปากเพราะนั้นความเข้าใจในศาสนาอันถ่องแท้อันเกลี้ยงเกลาอันสะอาดสะอ้าน ได้รับการต่อยอดแบบลักษณะจดจำ เพราะนั้นถ้าเราผินหลังให้กับ คำอธิบายเหล่านี้โดยเรายึดแต่เพียงตัวบทกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์แล้วปัดคนเหล่านี้ทิ้งไปหมดเนี่ยเรากับคอวาริจต่างกันไหม ไม่ต่างกัน กอดริยะห์ ก็แบบนี้ มุอ์ตะซิละห์ก็แบบนี้ พวกที่เอาตัวบทมาแล้วเอาแค่ตัวบทแล้วมาทำความเข้าใจกันเอง ปัจจุบันนี้พี่น้องเป็นอย่างนั้นไหม มีใครมาสอนให้ท่านเป็นอย่างนั้นไหม ถ้าเป็น เตรียมต่อลาลาได้เลยเตรียมหลงทางได้เลยเพราะนั่นคือแนวทางที่หลง หลงผิด เราต่อยอดกันมาถึงตรงนี้เนี่ย พอมาถึงยุคที่เขาเขาจดความเข้าใจของสลัฟความใจซอฮาบะห์ตาบีอีนตาบีตาบีอีน อุลามะ ในยุคนี้มาศึกษาว่าคนเหล่านี้ทำไมเขา ตัวบทเป็นอย่างนี้ตัวบทเป็นกุรอานว่าอย่างนี้หะดีษแล้วทำไมเขาเขามาเขามาเข้าใจออกอย่างนี้ มีการสังเคราะห์พี่น้อง พอสังเคราะห์เสร็จได้หลักออกมาได้หลักออกมาเป็นหลักที่ สังเคราะห์จากแนววินิจฉัยแนวฟัตวาแนวปฏิบัติของ ซอฮาบะห์ตาบีอีน กลายมาเป็นเขาเรียกว่าอุซูลเป็นพื้นฐานของการเข้าใจศาสนา ที่เรารู้จักในนามอุซูลุลฟิกห์ ไม่ได้แปลว่าใครไปคิดขึ้นมาเองไปอุปโลกมันขึ้นมาเองสังเคราะห์จากแนววินิจฉัยแนว ปฏิบัติ ใจของบรรพชนในยุคสามร้อยปีได้มาสองหลักอันหนึ่งเรียกว่าอุซูลุลฟิกห์อีกอันหนึ่งเรียกว่ากอวาอิดุลฟิกห์ ไม่ใช่อยู่ดีๆจะได้รับการยอมรับของประชาชาติอิสลามทั้งหมดเอาเถอะครับ ท่านจะไปเรียนในประเทศไหนก็แล้วแต่ ในโลกอาหรับ มีวิชาเหล่านี้เรียน และมีถึงระดับปริญญาเอก ก็เรียกว่าภาษาอาหรับเรียกตะคอสซุสแปลว่าเรียนเฉพาะทาง กฎเกณฑ์เหล่านี้ได้รับการ สังเคราะห์จากบรรดาผู้รู้พี่น้องครับ ประวัติยิ่งใหญ่ของบุคคลที่ยิ่งใหญ่สองท่านในสลัฟในยุคสลัฟ อิหม่ามมาลิกรอฮิมะฮุลลอฮ์ หนึ่ง ชื่อว่าอัลมุวัตตะ ในนั้นมีหะดีษที่ซอฮีฮ์มากมาย ในนั้นมีคำฟัตวาที่มีสายรายงานถึงซอฮาบะห์มีข้อวินิจฉัยของตาบีน ข้อ หนังสือ และมีร่องรอยแนวทางความเข้าใจของซอฮาบะห์มีข้อวินิจฉัยและฟัตวาของตาบีอีน อยู่ในเล่มเดียว อิหม่ามชาฟีอีแกเห็นเข้าเนี่ยแกประทับใจมาก รู้ไหมแกทำไง แกท่องหมดเล่มเลย ท่องเสร็จแล้วพี่น้องเดินทางไปมะดีนะห์ไปหาอิหม่ามมาลิก แล้วไปขอไปบอกกับอิหม่ามมาลิกว่า อาจารย์ครับ ข้าพเจ้าขอเป็นลูกศิษย์ อาจารย์ครับ ข้าพเจ้าจำตำราที่ท่านรวบรวมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จำหมดเลย เป็นที่แปลกใจแล้วถามว่าจะไปเรียนอะไรอีกพี่น้องเข้าใจไหม ก็ในเมื่อนั้นภาษาอาหรับ ตัวบทก็เป็นภาษาอาหรับอิหม่ามชาฟีอีเนี่ยเก่งกล้าสามารถมีเกียรติประวัติมากเกี่ยวกับเรื่องทางภาษาผู้เชี่ยวชาญมาก ก็นั่งอ่านทำความเข้าใจแล้วจบไม่ได้หรือ ไม่ ไปขอเรียน กับอิหม่ามมาลิก พี่น้องคิดว่าไปเรียนอะไรอ่ะ เพราะหมดแล้วอินมูของอิหม่ามมาลิกที่บันทึกไว้ทั้งเล่มเนี่ยหมดแล้วอยู่ในสมองหมดแล้วไปขอเรียน คือเรียนความเข้าใจที่ถูกต้องกฎเกณฑ์ต่างๆที่อยู่ในนี้ นั่นคือตัวอิหม่ามชาฟีรอฮิมะฮุลลอฮ์ เพราะฉะนั้นวันนี้ เราอย่ายึดถือศาสนาแบบ เขาเรียกว่าตัด ตัดยอด ไม่ใช่นับถือศาสนาแบบตัดขาดเราจากบรรพชน เพราะถ้าใครคิดอย่างนั้นบอกได้เลยนะ หนทางข้างหน้าคือทางหลงทางดอลาละ อัลลอฮ์รับรองไว้นบีรับรองไว้ และ ด้วยเหตุผลทางปัญญาก็คิดได้ เอาง่ายๆซอฮาบะห์อาหรับทั้งหมดเลย ไม่มีใครไม่ใช่ส่วนน้อยที่ไม่ใช่กุเรช กุเรชภาษากุรอานถูกประทานลงมาเป็นภาษา อาหรับและเป็นภาษาในยุคโน้น และแต่ละยุคภาษาจะมีความแตกต่างกันมันมีพัฒนาการมันมีเปลี่ยนแปลงมันมีอะไร สมัยพ่อขุนรามภาษาไทยก็อย่างหนึ่ง สมัยเราภาษาไทยก็อย่างหนึ่งเพราะนั้นคนในยุคนั้นเนี่ยเขาย่อมเข้าใจภาษาของเขาดีที่สุด แต่ถามว่าเขาไปแปลกุรอานกันเองไหม เขาอธิบายซอฮาบะห์อธิบายกุรอานกันเองไหมไม่เรียนจากใคร ลิทุบัยยินะ ลินนัสมานุซซิละอิลัยฮิม เพื่อที่เจ้ามุฮัมมัดจะได้เอาไปอธิบายบายานบายานอธิบาย ไม่ใช่แค่ส่งต่อแล้วไม่มีคำอธิบายใดๆไม่ใช่ กุรอานที่ซอฮาบะห์รับจากนบีมารับทั้งตัวหนังสือและรับทั้ง ความหมายยังไม่พอนะเอาความหมายอันเนี้ยไปสู่ภาคปฏิบัติ ซอฮาบะห์ได้รับความรู้จากนบีทั้งตัวหนังสือ และ ปฏิบัติจริงในภาคสนาม เพราะฉะนั้นความแม่นยำความเที่ยงตรงความถูกต้องอย่าไปหาที่อื่นเลยครับ ถ้าว่าเกินกว่านั้นแล้วนั่นคือมั่ว ฉะนั้นอิลมูสลัฟ จึงยิ่งใหญ่กว่าอิลมูของคอลัฟ จะเก่งกล้าสามารถขนาดไหนก็แล้วแต่ ถ้าพี่น้องเคยได้ยินคำพูดอิหม่ามอะห์มัดพี่น้องจะหนาว เรื่อง มัดจำ ภาษาอาหรับเรียกว่าไบอุลอุรบูน ก็เถียงกันสี่อิหม่าม สามอิหม่ามบอก ไม่ได้ไม่ได้ห้ามซื้อขายลักษณะที่มีมัดจำผิดแต่อิหม่ามอะห์มัดบอกไม่ผิด ไม่ผิด เสร็จแล้วลูกศิษย์ก็ไปถามอิหม่ามอะห์มัด บอกว่าทำไมท่านฟัตวาอย่างนี้ ท่านบอกว่ารายงานที่บอกว่านบีห้าม มันสืบไม่ถึงนบีทุกคนก็ยอมรับสายรายงานอ่อน แต่อันที่มีแนวปฏิบัติเนี่ย สายรายงานซอฮีฮ์แน่นอนท่านอุมัร ปฏิบัติมีคนมัดจำ บ้านหลังหนึ่งที่มักกะ เพื่อที่จะ ซื้อถ้าไปถามมัดจำมาก่อนแล้วก็เสร็จแล้วจะไปถามท่านอุมัร ว่าจะเอาบ้านหลังเนี้ยเป็นคุก ซื้อทางการ โดยมัดจำไว้ก่อน แล้วถามไม่บอกท่านอุมัรท่านอุมัรตำหนิไหมไม่ได้พูดเลยสักคำหนึ่ง และเมื่ออุมัรยอมรับ ท่านก็เลยตอบกับลูกศิษย์ว่าฮาดะอุมัร ฟะมาซาอะกูล นี่คือการปฏิบัติของท่านอุมัรแล้วนั่นแน่อย่างฉันน่ะ จะพูดอะไรได้นึกออกไหม ถามว่าอย่างอิหม่ามอะห์มัดเนี่ยไม่ก้าวข้ามการ ใช้ดุลพินิจของ คนในยุคต้นอิสลาม และถ้าท่านฟังลึกลงไปอีกหะดีษของอิหม่ามติรมิซีหลายท่านบอกว่าเป็นหะดีษฮะซัน มีน้ำหนักเป็นหลักได้ อิกทะดูบิลลาไซนิมินบะอดีอบีบักรินวะอุมัรนบีบอกตามได้เลยหลังจากฉันวะฟาตไป โดยไม่มีเงื่อนไขนะก็คือวินิจฉัยและดุลพินิจของอบูบักรและอุมัร พี่น้องครับเพราะฉะนั้นในอะกีดะห์ของชาว ซุนนะห์หรือแนวทางสลัฟ เราจะไม่วิจารณ์ซอฮาบะห์คนหนึ่งคนใดในทางลบโดยเด็ดขาด ในทางวิชาหะดีษถ้ามีชื่อซอฮาบะห์ ที่เป็นที่ชัดเจนว่าเป็นซอฮาบะห์หมายความว่าเจอนบีอีมานต่อนบีตายในอิสลาม ไป ค้นประวัติ อัศฮาบะห์กุลลุฮุมอะดุ คนที่ได้รับอิสลามจากนบีเนี่ยแล้วตายในศาสนานี้เนี่ย ถือว่าเที่ยงธรรมทุกคนจบ นี่คือคออิดะห์ของอาลีซุนนะห์ เพราะฉะนั้นใครก็ตาม ที่อ้างว่ายืนหยัดอยู่ในแนวทางกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์มาวิพากษ์วิจารณ์ซอฮาบะห์ไม่ว่าคนหนึ่งคนใดในแง่ลบ ไม่ใช่คนอยู่ในยุคนบีเคยศรัทธาแล้วทิ้งไปอย่างนั้นไม่เรียกซอฮาบะห์ อย่านะหมายถึงคนที่ เจอนบีได้ศรัทธาได้อีมานกับนบีแล้วตายใน ศาสนานี้ อาดู ข้อแรกของหะดีษซอฮีฮ์ผู้รายงานต้องมีความอาดาละห์มีความเที่ยงธรรมเพราะฉะนั้นคนอื่นต้องพิสูจน์ทั้งหมด ยกเว้น ซอฮาบะห์ แปลว่าถ้าพิสูจน์ได้ ไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์ นี่คืออะกีดะห์ซุนนะห์ แต่วันนี้เราได้ยินได้ฟังคนที่บอกตามกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์กับวิพากษ์วิจารณ์ซอฮาบะห์ในแง่ลบ วัลอียาซุบิลลาห์นี่คือพวกดอลาละกลุ่มหนึ่งโดยไม่รู้ตัว ดอลาละ หลงทางหลงผิด ถ้าตราบใดที่บรรพชนถูกคนรุ่นล่าคนรุ่นหลังเนี่ยไปวิจารณ์ในทางลบแล้วจะเหลืออะไรอีก เพราะคนที่สืบสานหรือสืบต่อ อ่านทั้งกีตาบุลลอฮ์และทั้งซุนนะห์ถามว่าเป็นใคร ถ้าซอฮาบะห์ไม่น่าเชื่อถืออิสลาม ไม่น่าเชื่อถืออีกต่อไปใช่หรือไม่ ท่านเคยได้ยินกุรอานจากปากนบีสักคนหนึ่งไหม นี่ใครเคยได้ยิน และใครที่เคยได้ยินซอฮาบะห์อย่าว่าตาบีอินตาบีอินก็ไม่เคยได้ยิน ตาบีอินที่แปลว่าลูกศิษย์ซอฮาบะห์ทำไมถึงถูกเรียกว่าเป็นตาบีอินเพราะไม่เจอนบีเจอแต่อาจจะไม่ได้รับ เรียกตาบีอินรุ่นอาวุโสบางคนเกิดทันนบีแต่เล็ก ยังไม่รู้ภาษีภาษา ไม่ถือว่าเป็นซอฮาบะห์ เพราะฉะนั้นจะเป็นกุรอานเอาอย่างนี้ หะดีษของอิหม่ามบุคอรีมีหะดีษใดที่ไม่ ที่ไม่มีคำว่า ซอฮาบะห์ขั้น จากคนที่เป็นตัวอิหม่ามบุคอรีผู้บันทึกจากครูท่านจากครูของครูของครูของครูแล้วกระโดดข้ามไปถึงนบีเลยมีไหม เดี๋ยวก็อบูฮุรอยเราะห์เดี๋ยวก็อันอาอิชะเดี๋ยวก็อันอานัสเดี๋ยวก็อิบนิมัสอูดใช่ไม่ใช่หะดีษซอฮีฮ์ทั้งหมดผ่านมาอย่างนี้ แล้ววันนี้เราตัดยอดบอกเราจะเอาแต่ตัวบทนี่คือความเขลาความโง่ double โง่ของคนในยุคปัจจุบัน แม้แต่หะดีษที่เรียกว่าเป็นตัวบทอย่าว่าแต่ตัวหะดีษแม้แต่กุรอานเอง เจ็ดกิรออะห์ ทุกวันเนี่ย เป็นแนวเป็นการรายงานของใคร มีคนรายงานพี่น้อง แต่เป็นรายงานที่ได้รับการรับรองว่ามันมี ผู้รายงานมีมากมากกว่าสิบคนในแต่ละสาย ภาษาอาหรับเขาเรียกมุตวาติร ก็จากคนรู้นั่นแหละ ที่เขาจดจำแล้วก็ถ่ายทอดลงมาเพราะฉะนั้นวันนี้แนวคิดใดที่ตัดยอดเอาคนรุ่นสามร้อยปีออกไปแนวทางนั้นคือแนวทางของคนนี่ดอลาละและหลงผิดอย่าหันไปมองโดยเด็ดขาดอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิดัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม